เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศครับมีความสุขสุดๆเลยนะครับสำหรับผลงานอันสุดยอดนะครับของน้องเทนนิสพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจนะครับนักกีฬาคนนี้ไม่เคยทำให้แฟนกีฬาชาวไทยต้องผิดหวังครับแล้วในการแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้เธอก็สร้างประวัติศาสตร์ของตัวเองได้สำเร็จนะครับสามารถคว้าเหรียญทองโอลิมปิกได้สองสมัยติดต่อกันนะครับนี่คือชาวไทยคนแรกที่สามารถทำได้ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนนะครับนี่คือหนึ่งในนักเทควันโดที่ดีสุดตลอดกาลนะครับสามารถพูดได้เต็มปากครับผลงานสุดยอดจริงๆครับสำหรับทางน้องเทนนิสครับ พูดถึงการแข่งขันในโอลิมปิกครั้งนี้นะครับน้องเทนนิสมาป้องกันแชมป์นะครับแล้วก็ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับในรอบแรกก็ถือว่าได้บายครับมาแข่งอีกทีนึงนะครับก็เป็นรอบสิบหกคนสุดท้ายครับซึ่งน้องเทนนิสครับเจอกับนักกีฬาจากโมร็อกโกครับนั่นคือทางอูไมมาเอลบุตตินะครับปรากฏว่าเทนนิสครับก็เอาชนะไปแบบสบายๆเลยครับสองต่อศูนย์ยกครับชนะไปแปดต่อหนึ่งแล้วก็ชนะไปสิบต่อหนึ่งครับในยกหนึ่งแล้วก็ยกสองหลังจากนั้นนะครับในรอบแปดคนสุดท้ายนะครับเทนนิสครับก็เจอกับนักกีฬาจากซาอุดิอาระเบียนะครับนั่นก็คือทางดุนยา อับดุลทาเลบนะครับจากซาอุดิอาระเบีย ยกแรกครับเทนนิสก็เตะไปก่อนนะครับชนะไปสี่ต่อหนึ่งยกที่สองครับชนะไปสิบสามต่อสามครับก็ชนะแบบสบายๆแบบเหนือชั้นนะครับก็ชนะไปสองต่อศูนย์ยกผ่านเข้าสู่รอบสี่คนครับรอบสี่คนนี้ไปเจอมือวางอันดับที่สี่ของรายการนะครับนั่นก็คือทางเลน่าสตอยโควิชครับเป็นนักกีฬาจากโครเอเชียปรากฏว่าเทนนิสก็ยังคงเหนือชั้นกว่าบานเบอร์เลยครับยกแรกชนะไปแปดต่อศูนย์ยกที่สองชนะไปสิบเอ็ดต่อห้านะครับก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วในรอบชิงชนะเลิศนะครับก็ถือว่าเจอกับนักกีฬาจากจีนเลยครับก็เป็นมือวางอันดับที่หกของรายการนะครับนั่นก็คือกัวชิงนะครับจากจีนซึ่งยกแรกครับเทนนิสก็เอาชนะไปหกต่อสามแต่ว่าในยกที่สองครับเทนนิสครับก็ไปพลาดท่านะครับโดนทางฝั่งของทางกัวชิงนะครับชนะในยกสองไปสามต่อสองแบบฉิวเฉียดครับส่วนในยกสุดท้ายนะครับก็ถือว่าโอ้โหวัดหัวใจเลยนะครับแล้วก็เสียวกันสุดๆนะครับถ้าเกิดใครได้ดูนะครับโค้ชเชนะครับต้อง challenge ถึงสองครั้งแล้วก็ก่อนที่จะ challenge นะครับจังหวะที่เทนนิสครับเตะไปโดนหน้าของทางกัวชิงนะครับเตะเสร็จปั๊บเทนนิสยกมือเลยครับแล้วก็โค้ชเชก็ประท้วงทันทีครับแล้วก็การ challenge นะครับทั้งสองครั้งเราก็ประสบความสำเร็จทั้งสองครั้งนะครับแล้วก็ในยกที่สามเทนนิสเอาชนะไปหกต่อสองครับแล้วก็สามารถคว้าเหรียญทองเหรียญที่สองของตัวเองได้สำเร็จเลยครับสุดยอดโคตรดีสุดๆไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วนะครับว่ามันยอดเยี่ยมจริงๆครับสำหรับการคว้าเหรียญทองเหรียญนี้ของทางน้องเทนนิสครับ และหลังจากการคว้าเหรียญทองในครั้งนี้ของน้องเทนนิสครับนี่แหละครับเป็นภาพที่ผมประทับใจมากครับเห็นแล้วผมนี่น้ำตาซึมเลยนะครับน้ำตาไหลเลยนะครับนอกจากเทนนิสน้ำตาไหลแล้วนะครับแล้วก็ช็อตนี้นะครับช็อตที่น้องเทนนิสครับก้มลงกราบโค้ชเชครับแล้วก็โค้ชเชก็รับไหว้นะครับก็ถือว่าเป็นช็อตที่แบบ มันกินใจเหลือเกินนะครับทั้งคู่นี่ถือว่าสร้าง ความสุขให้กับคนไทยได้อีกแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองคนเลยนะครับขอขอบคุณน้องเทนนิสด้วยนะครับที่อุตส่าห์แบบขยันฝึกซ้อมรักษาสภาพร่างกายแล้วก็รักษามาตรฐานของตัวเองได้แบบนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับโอลิมปิกสามครั้งได้เหรียญทั้งสามครั้งนะครับครั้งแรกได้เหรียญทองแดงครั้งที่สองครับได้เหรียญทองและครั้งที่สามก็ได้เหรียญทองอีกครับเป็นอะไรที่มันไม่ธรรมดาเลยจริงๆครับสำหรับนักกีฬาคนหนึ่งที่จะได้เหรียญโอลิมปิกสามครั้งที่ลงเล่นทั้งสามครั้งนะครับส่วนนางโค้ชเชนะครับก็ต้องขอบคุณโค้ชเชจริงๆนะครับที่ ทำให้แบบว่าวงการเทควันโดของไทยเรากลายเป็นกีฬาที่สร้างความสุขให้กับคนไทยและก็ถือว่าในการลงแข่งขันทุกๆครั้งก็จะสร้างความสุขให้กับคนไทยได้ทุกๆครั้งครับขอขอบคุณโค้ชเชด้วยครับขอขอบคุณมากๆเลยนะครับเนี่ยเป็นภาพที่สุดซึ้งเลยนะครับสำหรับวันนี้ครับ และแน่นอนนะครับการคว้าเหรียญทองครั้งนี้ของน้องเทนนิสครับก็เป็นการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าเทนนิสครับเป็นนักกีฬาเทควันโดนะครับที่ดีที่สุดตลอดกาลอีกหนึ่งคนนะครับและถ้าเกิดเป็นในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงครับก็สามารถพูดได้เต็มปากครับนี่คือนักกีฬาที่ดีที่สุดในรุ่นนี้นะครับถือว่าผลงานสุดยอดจริงๆครับแล้วก็สามารถพูดได้เต็มปากเหมือนกันครับว่าชื่อของน้องเทนนิสพาณิภัคนะครับจะถูกแฟนกีฬาชาวไทยจะจดจำชื่อของเธอไปตลอดกาลนะครับ สำหรับผลงานของน้องเทนนิสครับมาไล่สรุปกันหน่อยแล้วกันนะครับในกีฬาโอลิมปิกครับเทนนิสลงแข่งขันไปทั้งหมดสามครั้งด้วยกันนะครับในปี สองพันสิบหก ครับที่ริโอครับได้เหรียญทองแดงแล้วก็ที่โตเกียวครับเมื่อครั้งที่แล้วนะครับได้เหรียญทองแล้วล่าสุดครับที่ปารีส สองพันยี่สิบสี่ คว้าเหรียญทองครับส่วนการแข่งขันในกีฬาเทควันโดชิงแชมป์โลกครับสามารถคว้าได้สองเหรียญทองด้วยกันนะครับสองเหรียญเงินแล้วก็หนึ่งเหรียญทองแดงเอเชียนเกมครับได้สองเหรียญทองแล้วก็หนึ่งเหรียญทองแดงครับชิงแชมป์เอเชียครับได้สองเหรียญทองกับหนึ่งเหรียญเงินแล้วก็การแข่งขันเวิลด์กรังปรีครับได้ทั้งหมดสิบสองเหรียญทองครับสองเหรียญเงินแล้วก็หนึ่งเหรียญทองแดงนอกจากนี้นะครับยังมีกีฬาซีเกมครับได้ไปสี่เหรียญทองกับหนึ่งเหรียญเงินกีฬามหาวิทยาลัยโลกนะครับได้สามเหรียญทองกีฬาโอลิมปิกเยาวชนหนึ่งเหรียญทองและชิงแชมป์เยาวชนเอเชียครับได้อีกหนึ่งเหรียญทองครับนี่คือความสุดยอดครับของน้องเทนนิสพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจแหละครับ และนี่เลยครับก็ถือเป็นฉากจบที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลยครับสำหรับทางเทนนิสพาณิภัคนะครับ ซึ่งก่อนการแข่งขันในรายการโอลิมปิกจะเริ่มต้นขึ้นครับเทนนิสก็บอกว่านี่คือการแข่งขันครั้งสุดท้ายของหนู แล้วสุดท้ายเทนนิสก็ทำได้สำเร็จตามที่ตั้งใจเอาไว้นะครับ เป็นฉากจบที่สมบูรณ์แบบแล้วก็ perfect สุดๆเลยนะครับ ขอขอบคุณจริงๆครับ ขอขอบคุณน้องเทนนิสครับที่มอบความสุขให้กับชาวไทยมาโดยตลอด แล้วกล้าพูดได้เต็มปากเลยครับว่าที่ผ่านมาครับไม่มีครั้งไหนเลยครับที่เทนนิสจะทำให้แฟนกีฬาชาวไทยต้องผิดหวัง ไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ ขอบคุณจริงๆครับ นี่คือหนึ่งในนักกีฬาเทควันโดที่ดีที่สุดตลอดกาลและถ้าเกิดนับเฉพาะรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงเขาคือ number one เทนนิสคือ number one ไม่มีใครมาต่อกรได้ครับ นอกจากนี้นะครับ นี่คืออีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์สำคัญของกีฬาไทยนะครับ นี่คือนักกีฬาที่คว้าเหรียญโอลิมปิกมากที่สุดครับ ได้ถึง สาม สมัยด้วยกันครับ นี่คือนักกีฬาไทยคนแรกครับ ที่สามารถคว้าเหรียญทองโอลิมปิกได้ สอง สมัยติดต่อกันนะครับ แน่นอนครับ ขอพูดอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าชื่อของเทนนิสพาณิภัคจะถูกแฟนกีฬาชาวไทยจดจำไปตลอดกาล ขอขอบคุณน้องเทนนิสเป็นอย่างยิ่งครับ ที่มอบความสุขให้กับคนไทยครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้กันอยู่นะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง มีอะไรอยากจะพูดถึงน้องเทนนิส มีอะไรอยากจะขอบคุณน้องเทนนิสหรือเปล่านะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับ